สกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวาอะระ
หังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะต ธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ เราอ่ะมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องดีๆที่เราอยากเล่าให้ทุกคนฟัง เออเพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าเสียดายในวันที่สายเกินไปปะเคยได้ยินปะ เคย เราจะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับคำนี้ให้ฟัง ถ้าวันนั้นอ่ะเราไม่ได้ซื้อไก่ให้มันกินอ่ะเราว่าเราต้องเสียใจมากๆแน่ ขอบคุณค่ะ
อ่ะทุกคนค่อยๆลืมตา แล้วเขียนสิ่งที่ ที่ดีๆที่เรานึกขึ้นได้ ว่าเพื่อนคนนี้เคยทำอะไรให้เราสิ่งดีๆให้เราบ้าง เออทำไมเราถึงชอบเขานะเขาทำดีอะไรบ้าง อย่างน้อยๆเนี่ยสามข้อ เขียนไปเลยนึกอะไรออกเขาดียังไงนะ ไม่ต้องถามใครนะว่าเอ้ยคนนี้ดียังไงเพราะแต่ละคนนะเพื่อนแต่ละคนนะเขาทำดีกับใครคนอื่นนะไม่เหมือนกันแต่ละคนนะ อ่านสิ่งที่เราได้ทุกใบนะ อ่านเลย คนหน่อยรู้สึกยังไงลูกที่เพื่อนเลือกเราเนี่ยถึงห้าคน รู้สึกยังไงปา
ก็รู้สึกว่า เราก็ดีแล้วคนที่เรา เขาก็ดีกับเราเราก็ดีกับเขาเขาไม่ฟัง
สรุปได้ว่า เพื่อนทั้งสามคนที่หนูเลือกมาเนี่ย เขียนตรงที่เป็นตัวเราที่สุด ถูกไหมอ่าโดนใจเราที่สุดตรงใจเราที่สุดโอเคปรบมือให้สาม popular vote เลยจ้า